แล้วก็ถูก เป็นจุดที่ต้องมีการแก้ไข โดยเพราะอย่างที่ของกระบวนการ แต่ยังไม่ได้กวดขันอย่างเข้มข้น เราก็จะถือโอกาสนี้ชุดของผู้บัญชาการระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ระดับภาค ก็มาที่ภูธรจังหวัด ก็ให้นโยบายกับท่านผู้กำกับสภ.เมือง ท่านตำรวจจราจรกับพวก แล้วก็ชุดของศูนย์ปฏิบัติการจราจรของ ร่วม อย่างน้อยก็ภายใน 1 เดือนน่าจะได้
เยอะมากนะครับคนไม่มีวินัยคือเวลาการจะขับขี่รถเนี่ยต้องโดยเฉพาะเวลาถึงทางร่วมทางแยกเนี่ยเราต้องเข้าไปถูกช่องแต่ก็มีบางคนที่ขับเลาะมาเรื่อยและสุดท้ายแล้วคือมาปาดเอาข้างหน้าหมายว่ามาปาดคนที่เข้าคิวกันอยู่แล้วแยกหลักเมืองเนี่ยเราจะมีอยู่ สี่ช่องการจราจรนะครับช่องขวาสุดนี่คือเลี้ยวขวาแล้วก็เรามีตรง2ช่องแล้วก็มีซ้าย1ช่องปัญหาเราที่เห็นก็คือมาซ้ายเขาบังคับเลี้ยวซ้ายแต่ว่า ทางตรงมันติดเยอะก็เลยมาแล้วก็มาปาดเอาข้างหน้ามาจอดขวางไว้อันนี้เราจะกวดขันวินัยนะครับ อันที่สองคือจอมล้ำ
แดงแจ้งให้ผมส่งเขาช่วยหัวใจหนึ่ง เป็นฝั่ง เกษตรที่5แยกหลักเมือง เลี้ยวขวาจากข้างโซ่
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็หลังจากที่มีประกาศก็ชาวบ้านก็ตื่นตัวนะครับตื่นตัวในเรื่องของพวกนี้แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยกันนะครับนอกจากเรื่อง5 จอแล้วเนี่ยเรื่องจัดระเบียบตลาดผาสุกเนี่ยถ้าผู้การให้จัดระเบียบตอนนี้ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็แม่ค้าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเราก็มีการจัดระเบียบทุกวันนะครับก็ดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ครับ
ครับขอเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บ ไปนะดูเด็กข้ามถนนด้วย
มันทำเรื่องความไม่สะดวกบอกเพิ่มเติมได้ไหมเป็นยังไง
ครับจริงๆแล้วทุกโรงพักถ้ามีปัญหาในการปฏิบัติเนี่ยถามผมได้นะครับเพราะว่าการที่จะให้ทะเบียนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะเนี่ยเขาทำขับขี่ถูกต้องเนี่ยมันต้องมีการจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนจะจดได้ยังไงมันต้องจดทะเบียนได้ตามมติคณะกรรมการประจำท้องถิ่นหรือท้องที่นะครับซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธานแสดงว่า โรงพักใดที่เขาไปยื่นแล้วเนี่ยยังไม่สามารถจดได้แต่ว่าคณะกรรมการระดับอำเภอเนี่ยยังไม่ได้มีการประชุมนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับผมจะประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วก็จะกำหนดกรอบให้คณะกรรมการระดับอำเภอเนี่ยเร่งรัดดำเนินการนะครับเพื่อทำการจดทะเบียนด้วยทำการประชุมนะครับถ้าโรงพักใดนะครับหรืออำเภอใดมีปัญหาทำไม่ถูกว่าต้องทำอะไรมีขั้นตอนอะไรบ้างก็ถามที่เมืองได้เพราะเมืองตอนนี้มีทั้งหมด509คันนะครับเรามีการมอบเสื้อไปแล้วเนี่ยเกือบ200กว่าคันแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเร่งมอบให้นะครับจดทะเบียนไปแล้ว200กว่าคันนะครับก็ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารแล้วก็เร่งรัดทางขนส่งจดทะเบียนซึ่งเราทำเป็นระบบมีเสื้อมีเบอร์
ทางหลวงหมายเลขต่างๆตามที่ทราบกันนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเมืองกาญเนี่ยนะครับเข้าจังหวัดเนี่ยก็จะผ่าน นั้นทางหลวงก็จะมีส่วนที่จะช่วยกันรณรงค์ของวินัยจราจรโดยเฉพาะมาตรการ5จอมนี้ด้วยครับ ท่านสื่อมวลชนท่านใดอยากจะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ขอถามได้ครับเชิญครับ
และแยกนั้นมันห่างแค่100 เมตรนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาในการจราจรรถเราเลี้ยวขวาต้องรอ
ครับ โทษนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตรายงาน
ด้านจะนานมากนานแล้วก็ทำให้ด้านอื่นเนี่ยจะติดสะสมมันก็จะเป็นปัญหาลูกโซ่พันไปเพราะเรามันแยกใกล้แยกครับแยกใกล้แยก
ดังนั้นเบื้องต้นของแยกเนี่ย
ครับ
มี2ประการคือทำยังไงให้พร้อมกันเขียวเขียวพร้อมกันแดงแดงพร้อมกัน
กาญจนบุรีนำกำลังจราจร10 นายมาปฏิบัติหน้าที่ณแยกหลักเมืองบัดนี้เริ่มกวดขันวินัยการจราจรตามปกติครับ
เรียบร้อยนะครับ ตามทางด่วนนะ แล้วเด็กก็อันตราย อย่างเงี้ยอย่างว่าเตือนทหารเนี่ย ต้องขอบคุณคนนี้นะทำให้ได้เลยเนี่ยนะเขาไม่ล้ำหน้าด้วยนะว่า แล้วสวมหมวกกันน็อกด้วย ท้ายหน่อยเขาไม่ได้นะ แล้วใบขับขี่ก็ไม่มี เนี่ยทั้ง3จุดให้ได้ผลครับแล้วก็มีผลแค่30 กันยาครับผมตุลาก็กลับที่เดิม นะเดี๋ยวจะมีคำสั่งออกมาให้ตั้งแต่วันจันทร์ต้นไป ให้เสร็จ ตามนโยบายของท่านพลเอกพุทธที่ประกาศลบนโยบาย5จอ
ครับ แล้วมาปาดหน้าคนที่เข้าคิวแล้ว ไม่ได้
ครับ
แค่นี้ การที่สองคือยอมรับ ไอ้ตอนเนี้ยเส้นเนี้ยนายครับเนี่ยนี่คือทางเดินเท้า
ยอม
เวลาจอดแล้วเนี่ยมันต้องอย่าเกินเส้นจอดเพราะถ้าเกินปุ๊บเนี่ยเด็กเขาเดินไม่ได้
อ่า
อันนี้ก็มีรักความสบาย รักความสบายคือจอดรับพอจอดรับปุ๊บเนี่ยมีเหลืองกระพริบไปแล้วเนี่ยรถมาติดก็ยังจะไปพอไปไม่ได้ก็จะขวางรถทางตรงที่จะออกมา
อ่า
คือพอมันไปเหลืองปุ๊บเนี่ยควรที่จะชะลอจอดนะ
อ่า
ครับแต่มีบางคันเนี่ยก็ยังฝ่าฝืนจะไปพอไปเสร็จเนี่ยรถข้างหน้ามันยังติดอยู่ก็จะมาขวางรถเส้นทางอื่นที่ออกมาอันนี้เราก็จะดำเนินการนะครับ
ความย้อน
ย้อนเนี่ยค่อนข้างเยอะในบางจุดนะครับแต่ว่าจุดนี้ยังไม่เท่าไหร่บางจุดนี้เราก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ท่านพลตำรวจเอกวุฒิลิปตพัลลภนะครับ ท่านได้กำหนดมาเน้นในเรื่องของวินัยจราจร ซึ่งขณะนี้การจราจร หลายจุดนะครับ รวมทั้งของเราด้วย มี 3 จุด ซึ่งเป็นจุดวิกฤต ซึ่งในนครบาลก็รณรงค์กันอย่างเต็มที่ฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 16 มาแล้วนะครับวันนี้วันที่ 17 เป็นวันที่ 2 ที่ต้องรณรงค์ 5 จอมนี้ให้ได้ผลอย่างจริงจัง ของจังหวัดกาญจนบุรีมี 3 จุด คือจุดนี้คือแยกหลักเมือง แยกอุ
สี่ นะว่าข้างนู้นสี่แล้วก็ข้างนี้ตามที่ร้อยเวรหน่วยได้ชี้แจงไปนะครับ แล้วก็จับ แนะนำ ทุกข้อหาถ้าเป็นหมวกก็เป็นอะไรก็จับได้เลย นะครับ
ปึ๊กเลยวิดีโออะ